กับเรียนท่านประธานสภาที่เคารพค่ะดิฉันสุดารัตน์ พิทักษ์พรพัลลภสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดอุบลราชธานีเขต 7 พรรคเพื่อไทยในฐานะสมาชิกรัฐสภาค่ะตลอดระยะเวลาเกือบ10 ปีที่ผ่านมาค่ะประเทศไทยของเราได้เผชิญกับความท้าทายอยู่มากมายหลายประการด้วยกันค่ะโดยเฉพาะอย่างยิ่งนั่นคือปัญหาของเรื่องเศรษฐกิจค่ะอย่างที่ทุกท่านทุกคนทุกครอบครัวได้ทราบดีค่ะเป็นหนี้เป็นสินกันทั้งนั้นอัตราการเติบโตทางเศรษฐกิจของไทยต่ำมากค่ะเมื่อเทียบกับประเทศเพื่อนบ้านที่เป็นประเทศที่กำลังพัฒนาเหมือนกันซึ่งอัตราการเติบโตที่ต่ำค่ะต่อเนื่องเป็นเวลานานทำให้ครัวเรือนของไทยค่ะไม่สามารถที่จะขยับขยายฐานะความมั่นคงรวมถึงขาดสภาพคล่องทางการเงินและยิ่งมาประสบพบเจอกับปัญหาวิกฤตการณ์ระดับโลกค่ะอย่างการแพร่ระบาดของโรคโควิดรวมถึงสถานการณ์สงครามที่เกิดขึ้นในหลายภูมิภาคทั่วโลกค่ะยิ่งตอกย้ำทำให้หนี้ครัวเรือนพุ่งสูงไปสู่ระดับที่น่ากังวลเป็นอย่างมาก ปัญหาหนี้ครัวเรือนค่ะถือเป็นประเด็นที่สำคัญค่ะเป็นประเด็นที่น่ากังวลและเป็นประเด็นที่ส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจของประเทศเป็นอย่างมากปัจจุบันค่ะสัดส่วนหนี้ครัวเรือนไทยต่อ GDP เพิ่มขึ้นจากปี 2560 ค่ะจาก 82.5 ต่อ GDP มาอยู่ที่ร้อยละ 90.8 ต่อ GDP ซึ่งเป็นระดับที่สูงกว่าเกณฑ์ค่ะและยังสูงกว่าหลายประเทศในภูมิภาคเดียวกันปัญหาหนี้เสียของครัวเรือนไทยค่ะก็เป็นอีกปัญหาหนึ่งที่น่ากังวลเพราะจะส่งผลกระทบต่อเสถียรภาพของระบบทางการเงินในส่วนของภาคธุรกิจโดยเฉพาะ SME ค่ะอันเป็นกลุ่มวิสาหกิจขนาดเล็กและขนาดกลางที่เป็นธุรกิจที่สร้างรายได้มีรายได้ค่ะดำเนินการโดยผู้ประกอบการรายย่อยอิสระค่ะไม่ขึ้นตรงต่อใครแต่ต้องอาศัยการพึ่งพาตนเองที่สูงมาก SME ค่ะถือเป็นส่วนที่สำคัญในการขับเคลื่อนระบบเศรษฐกิจของประเทศไทยซึ่งสะท้อนผ่านมูลค่าผลิตภัณฑ์มวลรวมค่ะของประเทศในสัดส่วนของ SME มีทั้งธุรกิจการผลิตค่ะการค้าและการบริการยกตัวอย่างเช่นธุรกิจร้านอาหารค่ะการเกษตรรวมถึงโรงแรมในสัดส่วนของ SME ค่ะ ที่เติบโตต่อเนื่องในแต่ละปีค่ะดังนั้นแล้วค่ะธุรกิจ SME จึงเป็นอีกภาคส่วนธุรกิจของไทยที่ต้องให้ความสำคัญแต่ถ้าว่าผู้ประกอบการธุรกิจ SME ค่ะกลับต้องเผชิญปัญหาในหลายประการที่ส่งผลกระทบให้ไม่สามารถพัฒนาขีดความสามารถในการแข่งขันได้อย่างเต็มที่ซึ่งปัญหาหนึ่งที่สำคัญคือการไม่สามารถเข้าถึงแหล่งเงินทุนเพื่อนำไปพัฒนาต่อยอดศักยภาพให้เติบโตต่อไปได้โดยดิฉันขออ้างอิงจากรายงานของสำนักงานส่งเสริมวิสาหกิจ ขนาดกลางและขนาดย่อมค่ะพบว่า 63.9% ของ SME ค่ะในไตรมาสที่ 1 ในปี 2567 มีจำนวนหนี้สินที่เพิ่มมากขึ้นค่ะและยังมีภาระชำระหนี้อยู่ในระดับที่สูงอยู่นอกจากนี้ค่ะแนวโน้มการกู้เงินผ่านบัตรเครดิตบัตรเงินสดค่ะก็เพิ่มขึ้นโดยเฉพาะกลุ่มธุรกิจขนาดเล็ก อีกทั้งอัตราดอกเบี้ยเฉลี่ยที่ SME มีภาระที่แบกรับค่ะถูกปรับเพิ่มขึ้นจากร้อยละ8เป็นร้อยละ12โดยเมื่อสำรวจลึกลงไปค่ะจะพบว่านอกจากภาระหนี้และต้นทุนทางการเงินที่เพิ่มขึ้นสูงเกือบเท่าตัวแล้วธุรกิจขนาดกลางค่ะที่ต้องการวงเงินกู้มากกว่า1ล้านบาทก็ไม่สามารถที่จะเข้าถึงแหล่งเงินทุนได้ซึ่งสิ่งนี้ค่ะเป็นภาวะซ้ำเติมวิกฤตและส่งผลให้ภาคธุรกิจค่ะกว่าร้อยละ17ของธุรกิจขนาดกลางค่ะต้องหันไปพึ่งแหล่งเงินกู้นอกระบบ ดิฉันจะพาทุกท่านค่ะพามองลึกลงไปในรายอุตสาหกรรมหนึ่งในอุตสาหกรรมที่สำคัญและเป็นกระดูกสันหลังของชาติเราค่ะนั่นก็คืออุตสาหกรรมทางการเกษตรที่แม้จะมีสัดส่วนแรงงานอยู่ในภาคส่วนนี้สูงแต่ในทางเดียวกันค่ะกลับพบปัญหาหนี้เรื้อรังมากมายซึ่งจากการสำรวจค่ะพบว่าภาระหนี้ของเกษตรกรไทยนั้นมีการเติบโตอย่างต่อเนื่องในระยะช่วงเวลา10ปีที่ผ่านมาค่ะมีเกษตรกรเป็นหนี้กว่าร้อยละ90ปัจจัยหลักเลยค่ะที่มีผลที่ทำให้เกษตรกรเป็นหนี้มากมายและก็มีผลอย่างมากต่อรายได้นั่นคือราคาพืชผลทางการเกษตรไม่แน่นอนค่ะรวมถึงความผันผวนของฤดูกาลค่ะ พี่น้องเกษตรกรต้องอ้อนวอนภาวนารอฟ้ารอฝน การเข้าถึงแหล่งน้ำที่ค่อนข้างยากค่ะรวมถึงการขาดการบริหารจัดการน้ำที่ดีโดยร้อยละ88ของพื้นที่ทางการเกษตรค่ะอยู่นอกเหนือเขตพื้นที่ชลประทานนั่นหมายถึงน้ำไม่เพียงพอน้ำไม่มีจึงส่งผลให้เกิดความไม่แน่นอนทางด้านผลผลิตปีนี้จะมีผลผลิตเท่าไหร่ก็ไม่รู้ค่ะพืชพันธุ์ที่ปลูกอยู่จะตายไหมก็ไม่ทราบค่ะซึ่งนี่แหละค่ะจึงเป็นผลพวงไปถึงความไม่แน่นอนทางด้านของรายได้ของพี่น้องเกษตรกร จากสถานการณ์ที่พี่น้องประชาชนเป็นหนี้ค่ะทั้งหนี้ภาคครัวเรือนหนี้ภาคการเกษตรรวมถึงหนี้ภาคธุรกิจโดยเฉพาะ SME ที่ดิฉันได้กล่าวมาทั้งหมดทั้งมวลนี้เป็นปัจจัยฉุดรั้งค่ะฉุดรั้งการเติบโตอย่างเต็มศักยภาพของประเทศไทยของเรา รัฐบาลที่นำโดยพรรคเพื่อไทยค่ะจึงได้มีนโยบายในการเร่งด่วนในการจัดการหนี้อย่างยั่งยืนและรวมไปถึงการจัดสรรแหล่งเงินที่เป็นธรรมเพื่อให้ภาคธุรกิจและภาคประชาชนค่ะได้รับการเข้าถึงการบริการทางการเงินที่เป็นธรรมช่วยปลดตัวหนี้ที่ผูกรั้งค่ะและเป็นตะข่ายรองรับไม่ให้ตกลงไปในหุบเหวของหนี้นอกระบบ ท่านประธานคะพี่น้องประชาชนคนไทยคะ10 ปีนะคะที่พังมา ตอนนี้เราเพิ่งเริ่มเพียงได้แค่1ปีของการทำงานเพียงเท่านั้นดิฉันจะมุ่งเน้นให้ทุกท่านได้รับฟังค่ะรัฐบาลที่นำโดยพรรคเพื่อไทย1ปีที่ผ่านมาท่านนายกเศรษฐาทวีสินค่ะได้เริ่มซ่อมได้เริ่มแก้ไขปัญหาต่างๆที่เรื้อรังมาอย่างยาวนานและ3ปีต่อจากนี้ไปค่ะท่านนายกแพทองธารชินวัตรจะพาพวกเราสร้างอนาคตที่ดีไปด้วยกันค่ะ เมื่อปัญหาภาระหนี้สินของพี่น้องคนไทยเป็นปัญหาที่เร่งด่วนรอไม่ได้รัฐบาลที่นำโดยพรรคเพื่อไทยไม่เคยรอค่ะท่านนายกเศรษฐาทวีสินได้ดำเนินตามแนวนโยบายต่างๆเพื่อแก้ไขปัญหาหนี้สินให้พี่น้องคนไทยหลายคนสงสัยค่ะว่าเอ๊ะนี่แก้แล้วเหรอเรียนทุกท่านค่ะว่าเราได้แก้มาสักพักแล้วอย่างว่าค่ะหนี้สินมากมายมหาศาลค่ะต้องขอเวลาทำงานจัดการให้นะคะขออนุญาตต่อเลยค่ะรัฐบาลได้ช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในการแก้ไขปัญหาหนี้สินหลายสิ่งหลายอย่างค่ะถือเป็น1ปีแห่งการซ่อมค่ะไม่ว่าจะเป็นโครงการมหกรรมแก้หนี้สร้างวิถีแห่งความเป็นธรรมค่ะซึ่งเป็นโครงการใหญ่ที่รวบรวมเอาสถาบันทางการเงินรวมถึงหน่วยงานทั้งภาครัฐภาคเอกชนค่ะมาให้คำปรึกษาแก้ไขปัญหาหนี้สินให้กับพี่น้องประชาชนอย่างครบวงจรยกตัวอย่างค่ะเมื่อวันที่27กรกฎาคมที่ผ่านมาค่ะที่บ้านเกิดของดิฉันเองจังหวัดอุบลราชธานีก็มีผู้คนเข้าร่วมมากมายค่ะต่างก็ยิ้มทั้งน้ำตาค่ะท่านประธานไม่คิดว่าจะมีวันนี้ค่ะและก็ยังมีโครงการแก้หนี้สำหรับเกษตรกรค่ะด้วยการพักหนี้ทั้งต้นทั้งดอกจากการดำเนินงานตามมาตรการของรัฐบาลและในส่วนของธกส.ค่ะได้ดำเนิน ทำให้ผลการดำเนินการปีที่ผ่านมาค่ะปี 2566 สามารถลดหนี้เสียได้ถึงร้อยละ 5.5 ค่ะการปรับโครงสร้างหนี้ค่ะโดยรัฐบาลได้ขอความร่วมมือกับสถาบันทางการเงินค่ะ ให้กับผู้ที่มีปัญหาในการชำระหนี้เช่นการลดอัตราดอกเบี้ยค่ะการขยายระยะเวลาในการชำระหนี้รวมถึงการพักหนี้บางส่วนค่ะยกตัวอย่างที่ใกล้ชิดกับพี่น้องประชาชนมากที่สุดค่ะนั่นคือปัญหาหนี้ธกส.ค่ะ ธกส.ได้มีนโยบายพักชำระหนี้ให้กับพี่น้องเกษตรกรผู้ที่มีหนี้สินไม่เกิน 300,000 บาทต่อครัวเรือนพักให้แล้วค่ะในเฟสที่1แต่ดิฉันค่ะได้ลงพื้นที่พบกับพี่น้องประชาชนมากมายต่างก็พูดเป็นเสียงเดียวกันค่ะว่าสำหรับพี่น้องประชาชนผู้ที่มีหนี้เกิน 300,000 บาทจะได้พักไหมเรียนพี่น้องทุกท่านค่ะขอให้อดใจรออีกสักนิดนึงนะคะทางธกส.จะเร่งหาแนวทางเพิ่มมาตรการเพิ่มวงเงินในการช่วยเหลือในการพักหนี้สำหรับผู้ที่เป็นหนี้เกิน 300,000 บาทในเฟสที่2ค่ะยืนยันโดยท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังที่นั่งอยู่ข้างๆดิฉันค่ะ นี่ถือเป็นการต่อลมหายใจครั้งสำคัญเลยค่ะให้กับพี่น้องประชาชนคนไทยของเรา นอกจากนี้ยังมีอีกนะคะการส่งเสริมการเข้าถึงแหล่งเงินทุนค่ะโดยรัฐบาลค่ะได้สนับสนุนให้ประชาชนเข้าถึงแหล่งเงินทุนในระบบเช่นสินเชื่อเพื่อการประกอบอาชีพค่ะสินเชื่อเพื่อการศึกษาค่ะเพื่อลดการพึ่งพาหนี้นอกระบบด้วยการจัดหาแหล่งเงินทุนดอกเบี้ยต่ำเพื่อให้พี่น้องประชาชนผู้ที่มีรายได้น้อยรวมถึงผู้ประกอบการ SME สามารถเข้าถึงแหล่งเงินทุนดอกเบี้ยต่ำเป็นการลดรายจ่ายจากหนี้นอกระบบที่มีอัตราดอกเบี้ยที่สูงมาก ให้เข้ามาสู่สินเชื่อในระบบเช่นนโยบายสินเชื่อซอฟท์โลนค่ะวงเงินกว่า 100,000 ล้านบาทค่ะสำหรับ SME ไทยผ่านธนาคารออมสินนอกจากนี้ค่ะทางครม.ก็ยังได้อนุมัติจัดตั้งสถาบันค้ำประกันเครดิตแห่งชาติค่ะเพื่อยกเครื่องเรื่องของการค้ำประกันของไทยเราค่ะ นอกจากนี้ค่ะปัญหาของหนี้นอกระบบก็ถือเป็นเรื่องที่เรื้อรังมานานนะคะมอเตอร์ไซคันใหญ่ๆค่ะไปจอดรอหน้าบ้านพี่น้องประชาชนต่างตกใจกลัวกันใหญ่รัฐบาลที่นำโดยท่านเศรษฐาทวีสินค่ะได้ช่วยเหลือพี่น้องประชาชนด้วยการเปิดรับให้ลงทะเบียนสำหรับผู้ที่มีความประสงค์อยากให้ทางราชการช่วยเหลือไกล่เกลี่ยหนี้นอกระบบได้เข้ามาสู่กระบวนการเจรจาไกล่เกลี่ยค่ะซึ่งปัจจุบันนี้ค่ะสามารถลดช่วยแก้ไขผู้ที่มีปัญหาหนี้นอกระบบได้ยุติเรื่องได้ไกล่เกลี่ยเรื่องได้ลดลงถึง 1,203 ล้านบาทค่ะยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะการแก้ไขเรื่องหนี้บ้านหนี้รถหนี้บัตรเครดิตค่ะทางรัฐบาลก็ได้ขอความร่วมมือจากสถาบันทางการเงินค่ะธนาคารพาณิชย์รวมถึงบริษัทบัตรเครดิตค่ะให้เข้าร่วมมือการแก้ไขปัญหาให้กับพี่น้องประชาชน นอกจากนี้ค่ะเรื่องที่สำคัญอีกเรื่องหนึ่งคือการแก้ไขปัญหาหนี้กู้ยืมเพื่อการศึกษาค่ะอันนี้สำหรับเพื่อนๆเยาวชนและสำหรับผู้ปกครองค่ะที่มีลูกหลานกู้ยืมในระหว่างเรียนทางกยศ.ได้มีนโยบายค่ะลดดอกเบี้ยจากร้อยละ18ค่ะเหลือเพียงร้อยละ50สตางค์ค่ะปรับโครงสร้างหนี้รวมถึงปลดภาระผู้ค้ำประกันที่สำคัญเลยค่ะคืองดการบังคับคดีให้กับพี่น้องประชาชน ถ้าหากพี่น้องประชาชนท่านใดค่ะที่เป็นหนี้กยศ.ค่ะยังไม่ได้เข้าร่วมโครงการขณะนี้ท่านยังพอมีเวลานะคะสามารถติดต่อกองทุนกยศ.ได้เลยค่ะสุดท้ายที่สำคัญเลยค่ะคือการให้ความรู้ด้านการเงินเพื่อให้ประชาชนคนไทยของเราได้มีความรู้และความเข้าใจในการบริหารจัดการเงินและหลีกเลี่ยงปัญหาหนี้สินในอนาคตค่ะ ท่านประธานคะพี่น้องประชาชนคะ3 ปีต่อจากนี้ไปค่ะจะเป็น3 ปีที่เราจะร่วมกันสร้างรัฐบาลแพทองธารตระหนักดีค่ะถึงความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนในปัญหาทั้งหมดที่ดิฉันได้กล่าวมาจึงมีแนวนโยบายค่ะในการผลักดันให้เกิดการปรับโครงสร้างหนี้ทั้งระบบทั้งหนี้ครัวเรือนหนี้ธุรกิจรายย่อยเพื่อให้พี่น้องประชาชนค่ะสามารถดำเนินชีวิตได้อย่างคล่องตัวเงินในกระเป๋ามากขึ้น และมีความสุขในครอบครัวค่ะ นอกจากที่รัฐบาลจะช่วยคลายปัญหาด้านหนี้สินแล้วค่ะทางรัฐบาลก็จะเร่งหาตลาดให้ค่ะส่งเสริมการเกษตรค่ะเพราะหัวใจของรัฐบาลเพราะหัวใจของแพทองธารค่ะและหัวใจของดิฉันเองสุดารัตน์ พิทักษ์พรพัลลภนั่นคือเกษตรกรพี่น้องเกษตรกรคนไทยค่ะ ตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะพี่น้องเกษตรกร ที่ปลูกทุเรียนปลูกลำไยปลูกยางพาราปลูกอ้อยราคาดีขึ้นไหมคะส่วนพี่น้องที่ปลูกข้าวและมันสำปะหลังค่ะปีนี้แพทองธารมาแล้วค่ะเพื่อไทยมาแล้วราคาดีขึ้นแน่นอนค่ะเราจะยกระดับสินค้า ราคาเกษตรค่ะจากเกษตรดั้งเดิมให้เป็นเกษตรที่ทันสมัยผ่านแนวคิดตลาดนำนวัตกรรมเสริมเพิ่มรายได้ค่ะด้วยการนำเอาเทคโนโลยีและนวัตกรรมเข้ามาปรับใช้กับเกษตรกรทุกกลุ่มโดยมีการนำเทคโนโลยีเกษตรแม่นยำค่ะและ เกษตรแม่นยำและนวัตกรรมทางเทคโนโลยีทางด้านอาหารค่ะมาพัฒนาอาชีพเกษตรกรทั้งอาชีพเกษตรกรรมปศุสัตว์และประมงค่ะตลอดจนอาชีพที่เกี่ยวเนื่องเพื่ออะไรคะเพื่อเพิ่มความมั่นคงมั่งคั่งและร่ำรวยค่ะ พี่น้องประชาชนคนไทยคะยังจำนโยบายครัวไทยสู่ครัวโลกกันได้ไหมคะในสมัยที่ท่านนายกทักษิณชินวัตรค่ะได้นำเอาวัตถุดิบทางสินค้าทางการเกษตรของพี่น้องคนไทยเราไปนำเสนอทั่วโลกจนพี่น้องต่างชาติได้ชิมได้ติดใจของไทยค่ะวันนี้เราจะหยิบยกเอานโยบายนี้มาใช้อีกครั้งหนึ่งเป็นการนำนโยบายเชิงรุกค่ะในการนำสินค้าทางการเกษตรของเราไปให้ต่างชาติได้เห็นได้ชิมรวมถึงการแสวงหาโอกาสตลาดใหม่ๆอย่างต่อเนื่องค่ะไม่ว่าจะเป็นการเปิดตลาดฮาลาลค่ะซึ่งเป็นตลาดใหญ่และมีการเติบโตสูงมากนี่จึงเป็นโอกาสที่สำคัญค่ะในการเติบโตของอุตสาหกรรมการเกษตรของไทยที่จะช่วยยกระดับรายได้ของพี่น้องเกษตรกรไทยเพื่อให้พ้นจากภาระหนี้สินของเราที่เป็นอยู่ไม่ต้องห่วงเรื่องขายค่ะพรรคเพื่อไทยมาแล้วเพื่อไทยขายเก่งค่ะนอกจากการสนับสนุนการปรับโครงสร้างหนี้ทั้งระบบค่ะและการนำเอาเทคโนโลยีทางการเกษตรมาใช้แล้วรวมถึงการเปิดตลาดใหม่ค่ะขยายโอกาสในการขายสินค้ายังไม่หมดเพียงเท่านี้ค่ะรัฐบาลเพื่อไทยที่นำโดยท่านนายกแพทองธารชินวัตรได้ให้ความสำคัญกับโครงสร้างพื้นฐานทางด้านการเกษตรนั่นคือน้ำและดินค่ะผ่านแนวคิดดินดีน้ำดีพันธุ์ดีค่ะโดยได้มีแผนนโยบายการบริหารจัดการน้ำที่มีประสิทธิภาพจะเร่งให้น้ำถึงไร่ถึงนาพี่น้องประชาชนด้วยการเพิ่มแหล่งกักเก็บน้ำค่ะเพิ่มประสิทธิภาพระบบกระจายน้ำควบคู่กับการขยายเขตชลประทานคลองส่งน้ำอย่างที่เพื่อนสมาชิกทางฝั่งพรรคประชาชนได้พูดถึงเมื่อสักครู่เราเตรียมพร้อมหมดแล้วค่ะซึ่งเราจะช่วยลดต้นทุนค่ะและเพิ่มผลผลิตให้กับพี่น้องประชาชนเกษตรกรไทยลดความเสี่ยงในการพึ่งฟ้าพึ่งฝนในทุกฤดูกาลทำให้พี่น้องเกษตรกรสามารถบริหารจัดการต้นทุนเพาะปลูกได้คาดการผลผลิตล่วงหน้าได้ค่ะท่านประธานจึงจะสามารถบริหารจัดการทุนได้อย่างมีประสิทธิภาพ สิ่งนี้ค่ะจะส่งผลให้ชีวิตความเป็นอยู่ของพี่น้องเกษตรกรไทยดีขึ้นแน่นอนค่ะการแก้ไขปัญหาหนี้สินในมุมมองของพรรคเพื่อไทยจึงไม่ใช่เพียงแค่การพักหนี้ลดหนี้และแก้หนี้เท่านั้นแต่เราจะทำแบบบูรณาการค่ะรอบด้านรอบคอบและครอบคลุมค่ะพี่น้องประชาชนคนไทยคะ เรามาช่วยกันเถอะค่ะอย่าเพิ่งด่ากันเลยค่ะ เรามาช่วยเป็นกำลังใจให้ทางรัฐบาลที่นำโดยพรรคเพื่อไทยให้ทำงานหนักเพื่อพี่น้องประชาชนคนไทยของเราโดยเปลี่ยนจากความท้าทายทั้งหมดเปลี่ยนมาเป็นการสร้างโอกาสทางอาชีพเพื่อให้พี่น้องคนไทยของเราค่ะกลับมามีกินมีใช้มีเกียรติมีศักดิ์ศรีหมดหนี้และมีความสุขไปพร้อมๆกันค่ะขอบพระคุณค่ะ
ครับต่อไปเชิญ